สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาพบกับมีด Land ซีรีส์9นะครับ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ นี่เป็นมีดที่แจ๋วมากๆนะครับ ตัวนี้เป็น 910 plus นะครับ ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น 913 นะครับ เหมือนกันทุกประการนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันที่ตัวผิวนะครับ ตัวผิวเนี่ยนะครับ ตัวนี้ 913 ก็จะเคลือบ Black Wash มานะครับ ตัวนี้เป็นผิวสแตนเลสนะครับ ผมลองไปใช้ดูแล้วนะครับ มันลื่นมือนะครับสำหรับตัวผมนะ มันลื่นมือนะครับ ผมใช้แล้วไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ใช้แล้วไม่ค่อยสะดวกมือเท่าไหร่นะครับ มันจะออกลื่นๆมือนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นผิว Black Wash นี่นะครับเข้ามือผมเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาวันแรกนะครับ ที่แกะกล่องมาก็ใช้เลยนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนได้แล้วนะครับ ยังไม่มีวี่แววความเสียหายเลยนะครับ ตัวนี้ผมรับมารอบหนึ่งแล้วนะครับ ขึ้นคมมา1รอบ ใช้งานมาหมดเลยนะครับ หั่นผักหั่นผลไม้ สายไฟเชือกกระดาษอะไรต่างๆนะครับ ผมใช้หมดนะครับ ลองใช้เป็นจริงเป็นจังดูเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เป็นมีดที่ดีมากๆนะ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ตัวหนึ่งไม่ถึงพันนะครับ ซื้อมาใช้ได้เลยนะครับ รายละเอียดไปดูได้นะครับ ผมแยกคลิปไปแล้วนะครับ ตัวนู้น 910 plus ผมก็รีวิวแล้วนะครับ 913 ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับ แต่เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ไร้แสงสะท้อนเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นมีดที่ผมใช้ปัจจุบันอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ สะท้อนทั้งตัวนะครับ เงาแวบนะครับ ดีคนละอย่างนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ สวยงามแต่ว่ามันเงามากแล้วมันก็ลื่นนะครับ ในความคิดเห็นของผมนะ ลื่นไปหน่อยนะครับ แต่ตัวทรงเขาน่ะได้ใจแน่นอนนะครับ จับถนัดมือนะครับ มี finger guard นะครับ แล้วก็มี thumb stop ด้านบนนะครับ ไว้ล็อกนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ ถนัดมือ ค่อนข้างพอดีมือกับผมเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ติที่ผิวอย่างเดียวครับ ได้สวยหล่อนะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานจริงเนี่ย มันยังเงาไปหน่อยนะครับ สายต่อสู้จะรู้เลยนะครับ ว่าเงาอย่างนี้ ใช้ลำบากหน่อยนึงนะครับ มันพลางยากนะครับ เวลาเราซ่อนอาวุธนะครับ แต่สวยนะครับ สวยซื้อไปให้เพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ชอบแน่นอนนะครับ เล่มละไม่ถึงพันนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ แต่ก่อนนั้นผมเคยแนะนำมีดตัวหนึ่งไว้นะครับสำหรับใช้งานมือใหม่นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ มีอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ มาให้ทุกคน ได้ใช้กันนะครับ ถ้าตั้งใจจะใช้นะเลือกดูได้นะครับเลือกดูได้ ใช้งานได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมใช้มาประมาณ3เดือนได้แล้วครับ913นะครับ จะมีริ้วรอยการใช้งานอยู่นะครับ อันนี้ดูจากสภาพนะครับรับไป1ครั้งนะครับ เริ่มถลอกตามมุมตามขอบแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะสวยเลยนะครับมันจะโทรม เนี่ยนะครับ จับทุกวันนะครับ ผมจะลองใช้ดูนะครับ สักครึ่งปีหรือปีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะนำมารีวิวให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้มาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ ถ้าอยากใช้มีดพับดีๆสักเล่มหนึ่ง ที่ทนทานแข็งแรงนะครับแล้วใบมีดนี่เก็บคมได้โอเคเลยนะครับใบมีดเบอร์นี้นะครับ คุ้มค่าราคามากนะครับคุ้มค่าเงินมากนะครับแนะนำนะครับ910เล่มนู้นหรือว่า913เล่มนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมพก913อยู่นะครับ ใช้มาแล้ว3เดือนนะครับโอเคมากเลยนะครับ ถ้าอยากจะซื้อมีดสักเล่มหนึ่งนะครับไว้ใช้งานทั่วไปไว้ป้องกันตัวนะครับซื้อได้เลยนะครับราคา400-500ประมาณนั้นนะครับลองซื้อดูลอง หาซื้อกันดูนะครับ โอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้คลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ